ครับได้เวลาเลี้ยงนะครับ เลี้ยงข้าวไก่นะครับ มื้อเย็นนะครับ เลี้ยงไก่ข้างนอกนะครับ ก็จะมี ข้าวโพดนะครับข้าวโพดเพียวๆเลยนะครับ แต่ว่า เป็นข้าวโพดโม่นะครับนี่ แล้วก็นี่คือข้าวเปลือกนะครับ ผสมกัน ครับอย่างละชั้นนะครับ จากข้าวโพดชั้นหนึ่งก็ข้าวเปลือกชั้นหนึ่งนะครับ ไล่ไปเรื่อยครับ ก็คืออัตราส่วนเท่ากันนะครับ <coughs> อาจจะแก่ข้าวเปลือกนิดนึงนะครับ ครับ <coughs> นะครับ เดี๋ยวไปเลี้ยงครับ อันนี้เป็นกระแป๋ง <coughs> หิ้วปูนนะครับ ก็จะใช้อยู่ประมาณ3กระแป๋งนะครับ3กระแป๋งนะ เพราะว่า ไก่ในล็อกอนุบาลก็จะใช้ หัวอาหารนะครับ ผสมกับข้าวเปลือกแล้วก็ข้าวโพดนะครับ จะคนละสูตรกับไก่ข้างนอกนะครับ ไก่ข้างนอกจะกินแค่ ข้าวเปลือกกับข้าวโพด2อย่างนะครับ หัวอาหารจะไม่ให้กินเลยนะครับ มาแล้วครับเริ่มมาแล้วครับ มาแล้วครับที่พ่อจรวดนะครับ โอ้โหนะครับ ไปลูกไป ก็ รุ่นตัวนี้ผมมีเยอะมากนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้ครอบนะ เพราะว่าอายุยังไม่ค่อยดีนะครับ เป็นรุ่น6เดือนนะครับ6เดือนหลายตัว เดี๋ยวไปดูรุ่นเล็กนะครับ รุ่นเล็ก3เดือน4เดือน นี่ครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่น4เดือนนะครับ3เดือน4เดือนนะครับ นี่ก็รุ่นนะครับกำลังจะเป็นหนุ่มนะ ครับตรงนี้ก็จะเป็น <coughs> ล็อกผสมพ่อเทานะครับ พ่อเทาดอกไม้ไฟนะครับ นี่ คอกนี้เป็นอินบีดนะครับ อายุประมาณ เดือนกว่านะครับ นี่ แม่เขาตัวนี้นะครับเนี่ยนะครับ ตัวซ้ายมือนะแม่เขานะครับ แม่นะครับ เป็นลูกของพ่อเทานะ แล้วผมก็เอาพ่อเทาผสมกับแม่ ก็คือลูกผสมพ่อพ่อผสมลูกนะครับ เนี่ยลูกไก่ชุดนี้เป็นอินบีดนะ อาจจะเลือดชิดนิดนึงครับ แต่จะเก็บ เอาไว้ทำสายนะครับ เอาไว้ลงเหล่าลงกอนะครับ <coughs> ไอตัวผู้ตัวเมียนะครับ ชุดเนี่ยดำๆนะครับ เนี่ย คู่เกิดมันมีสีเทานะครับ แต่คู่เกิดอะ FC ขอปันไปหมดนะ มีแต่คนชอบสีเทานะครับ ก็เลยเสร็จเหลือแต่สีดำนะครับ แต่พ่อก็คือพ่อไอ้เทานะในเนี่ยครับ ครับ สองแม่นี้จะเป็นแม่ไก่นะครับ อายุประมาณ3 ปีฝ่าๆนะครับ3 ปีเข้า4 ปีนะครับ นี่ นะครับ แม่ไก่อายุค่อนข้างแก่นะครับเป็นลูกแสนชัยนะครับ เป็นลูกแสนชัยตัวชนล้านที่2ไฟนะครับ ก็ได้ลูกได้เต้านะครับ พอสมควรนะครับ ถ้า FC ท่านไหนต้องการนะครับเอาไปพัฒนานะครับ พนัส ชนดีมีบ่าแข้งดีนะ ครับก็ พูดคุยกันนะครับเนี่ย คู่เนี่ยนะครับ อายุประมาณ3 ปีกว่านะครับทั้งคู่เลยนะครับ เป็นลูกแสนชัยนะครับ ได้ลูกก็เยอะนะครับ เป็น แม่ค่อนข้างมีอายุนะครับแม่ไก่นะครับอายุเนี่ยนะครับ 3-4 ปีนะถือว่ายังสาวนะ เพราะว่าแม่ไก่เนี่ยอยู่ได้เป็น10 ปีนะครับ พ่อไก่เนี่ยนะครับอายุ ไม่เท่าแม่ไก่นะแม่ไก่เนี่ยอายุ ยืนฝ่านะครับ พ่อไก่นะถ้ารู้ได้เต็มที่ดีๆก็ประมาณ6 ปีนะครับ 5-6 ปีเนี่ยก็ง่อมแล้วครับไม่มีน้ำเชื้อแล้วนะครับ แต่แม่ไก่นะ 5-6 ปีนี่ยังไข่อยู่ปกตินะครับ ของบ้านผมนะ เพราะฉะนั้นนะครับ3 ปี นิดๆเนี่ยครับ3 ปีกว่าๆเนี่ยนะครับ ยังให้ผลผลิตได้ยาวไกลนะครับ อินบีดนะครับออกมาเนี่ย ออกมาขาวเลยครับ <laughs> ขาวขาวเทาๆเลยนะครับ ลูกไก่ชุดนี้ก็คืออินบีดนะครับ เนี่ย ลูกสาวพ่อเทานะครับแม่เนี่ยครับ นี่ครับรุ่น 3 เดือนนะครับ 3 เดือน 4 เดือนนะครับเนี่ย <coughs> โอ้ย ครับ ก็คลิปนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวไปขอตัวนะไปตักอาหารนะครับ ไปเลี้ยงล็อกอนุบาลก่อนนะครับ เพราะว่าในล็อกอนุบาลนี่จะใช้หัวอาหารหนึ่งส่วนนะครับ ข้าวโพดบดหนึ่งส่วนแล้วก็ข้าวเปลือกหนึ่งส่วนนะครับ รวมกันนะครับ ส่วนไก่ข้างนอกนี่ก็จะไม่ให้เจอนะครับ หัวอาหารนี่ไม่ให้เจอเลยครับ ครับ สวัสดีครับ